สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับพยาบาลเหมียวคนเดิม รู้ไหมคะว่าโรงพยาบาลแพทย์รังสิต 2 ของเรามีคลินิกคัดกรองมะเร็งสตรีด้วยนะคะ อยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนตามกันมาเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาที่จุดต้อนรับและลงทะเบียนก่อน เพื่อที่ให้เจ้าหน้าที่ส่งชื่อลงไปที่คลินิกคัดกรองมะเร็งสตรีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงคลินิกคัดกรองมะเร็งสตรีแล้วนะคะ จุดแรกที่เราจะเจอก็คือเคาน์เตอร์พยาบาล และนี่ก็จะเป็นน้องผู้ช่วยสุดสวยของเรา ภายในนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของคลินิกคัดกรองมะเร็งสตรีนะคะ คลินิกของเราให้บริการเกี่ยวกับการตรวจคัดกรองมะเร็ง โดยแพทย์เฉพาะทางมะเร็งด้านนรีเวชนะคะ โดยจะมีการตรวจคัดกรองมะเร็งเบื้องต้น การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก การตรวจหาเชื้อ HPV รวมไปถึงการตรวจหาความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ ทั้งนี้นะคะ คนไข้ที่เข้ามารับบริการก็จะรู้สึกผ่อนคลายสบายใจ มีความมั่นใจที่เข้ามารับบริการที่คลินิกคัดกรองมะเร็งสตรีแพทย์รังสิต 2 ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย